ก็สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมอยู่กับช่อง Furuma นะ ก็วันนี้เนี่ยเราผมพาไปดูการแข่งโปรลีกย้อนหลังนะ ของเซิร์ฟไทยของเรานั่นเองนะ ก็คือระหว่างทีม Holdem gamimg นะ กับทีม GENGAION นะบอกเลยว่ายังเดือดอะ ซึ่งขออนุญาตทางโอเวอร์ไทม์ด้วยนะครับผม เพื่อเอามาให้พี่ๆน้องๆเผื่อคนที่ยังไม่ได้ดูเนี่ย ก็จะเอามาให้ดูกันนะ ก็ถ้าใครชอบเนี่ยอย่าลืมกดติดตามด้วยนะครับผม แล้วก็กดไลค์ด้วยนะ บอกเลยว่าเพื่อนระดับท็อปทั้งนั้นนะ ก็สามารถนำไปประยุกต์ใช้กับตัวเองได้นะครับผม ไปเราไปดู gameplay เลยดีกว่า เพื่อไม่ให้เสียเวลานะ
อ่ะเดี๋ยวมาดูกันหน่อยแล้วกันครับ line up นี้โฮเดมเลือกมาเป็นเอ่ออีอาคูเลือกมาเป็นจุนก่อนเลยคนแรกฮะ
อ๋อ
ฝั่งนี้ก็เป็นฮานากาตะ
อ่าเซนโดครับผม
เซนโดนินจานี่ก็เข้มอยู่เหมือนกันนะ
อ๋อเอาละครับเลือกเป็น อี เอ คัมมี่แล้วก็คิโยตะครับผมจาก Holdem gamimg ครับต้องมาดูตัวสุดท้ายครับ
ผมว่าเขาไม่อยากให้เล่นเขาตัดบริกอะ
อ๋อ
คือตัวท็อปของใช่ครับ
เรามาดูเกมแรกกันครับผมสำหรับคู่นี้ครับ
จัมโบ้เอาแล้วเป็นเตซึเกะฮะยิงก่อนเลยเดฟูจิมะครับ
ไม่ลง
ยิงเอง rebound เองนักเลงพอ
ยิงไม่ส่งครับผมจังหวะนี้
นินจาฮะเอา
เรียบร้อยเลย
แอบเลยฮะ
แอบเลย
โดนไปนายเอ็ดครับทีเผลอครับ
แม่
เอาละฮะได้แอบ steal ด้วยเอา
โอ้โห ลูกบล็อกหลังแป้นครับผม
เอียเขาบอกว่าตบเพื่อนกันหน่อยซัดหน้าเลยละกัน
จัดไปเสมอไปที่สองต่อสองคะแนนครับสามคะแนนลูกนี้
รุนแรงครับ rebound ได้โดยเทนซึเกะอีกแล้วครับ
เออ ไม่ลงครับแต่เทสเกะก็เก็บเองครับ
ตบไปหนึ่งทีนูบครับเอาอีกแล้ว
โอ้ พอแล้วไม่โดน
สองลูกว่ะสองลูกว่ะเอาเดี๋ยวเดี๋ยวไม่โดดกูดังไปเรื่อยเพื่อน
โอ้โห อ่า
กูจะดังไปเรื่อยเพื่อน
เทสเกะส่งมาทางบริกหลอกส่งอีกครั้งหนึ่ง
ผมว่าไปที่นู่นสวยครับก้าวข้ามใหญ่ดึงมาโยกสองจังหวะ
เรียบร้อยครับ
คือนูบไปยืนอยู่ฝั่งขวาเขาก็เลยโยกหาซ้ายนี่คือเซนส์ของนินจาครับผมต้องบอกเลยว่าเถื่อนจริงนะ
อ่า เราทางคือตำแหน่งเมื่อกี้คือนุ๊บเนี่ยหมดสิทธิ์เลยแต่สองคะแนนลูกนี้โล่งๆเรียบร้อยครับสองคะแนนสำหรับ
ใช่ครับและนี่ฮะ
Holdem gamimg ครับผม
โอเรียมตั้งฉากยิงแบบเก้าสิบองศาแล้วลงไปเลยครับลูกนี้ฮะเอาคืนนะโดยบริกเฮ้ยเกือบไปฮะเอียคุณยัง rebound ได้ครับสำหรับทีมโฮเดมนะส่งแล้ว ส่งอีกทีและเรียบร้อยฮะนายเห็น
โล่งๆครับโอ้
ยิงแบบคอหักนะถ้ายิงแบบ ถ้ายิงแบบเขาเรียกว่าดาราเอเชีย ยิงคอหักนะ
เอาละครับนินจาโยกหลอกจังหวะหนึ่งส่งมา
ส่งมาเทนซึเกะโล่งๆไม่รอดครับ
โอ้โห
เจนไงออนบอกว่าใจเย็นๆอย่าเพิ่งไปเพื่อน
อืม
เป็นเป็นแกนหลักอยู่ที่เซนเตอร์ทั้งสองทีมนะตอนนี้ความสนุกมันอยู่ตรงนี้แหละ
ใช่ แล้วตอนนี้คือผู้เล่นหายโอ้โห
เอา
จัดไปอีกลูกหนึ่งครับ two hand slam ไม่โดดครับบอกบอกก็ทำไม
เออทำไมไม่โดดอ่ะทำไมไม่โดดอ่ะ
ชอบรอกันเหรอชอบรอฉันส่งเหรอ
เดี๋ยวคุณก็ยัดเข้าให้ฮะ
โอ้หลอกส่งลูกนี้สวยงามมากครับ
ผมว่านินจาส่งมาแล้วเรียบร้อยครับโล่งๆ
ไม่ลง
เฮ้ย เดี๋ยวคุณต้อง rebound ได้อยู่แล้ว
เอาละครับ
คือเทนซึเกะไปยิงใคร rebound อ่ะ เอ้า
โอ้โห
dunk สี่ลูกแปดแต้มมาจากอีคาคุฮะ
ครับครูครับเฮ้ย
two hand slam ออตแป้นโยกเลยครับคุณผู้ชม และนินจาเก็บฟรี
โอ้โหอัลติเมทคว้าบอลอีก ครับ
block and crash ครับดึงบอลลงมาแล้วส่งให้เพื่อนแล้วยัดเองส่งมาควงหนึ่งทีวินมิว
เอาโดนบล็อกครับโอ้
ไม่ได้อะ
ยังไม่ยอมครับเอ้าอัลติเมทกลับมาจากในเห็ดบล็อกอีกครั้งหนึ่งจากเทนสุเกะครับโอ้เทนสุเกะแข็งแกร่งมากเลยใต้แป้น
โอ้ คือแกนหลักมันอยู่ที่เซนเตอร์สองทีมไงแล้วเซนเตอร์มันซัดกันอะมันเหมือน เอ็ม วี พี อัดกันอะ
โอ้โห
เอส เขาคือ เอส ของทีมเขาคือเซนเตอร์ทั้งคู่ฮะ เอาแล้วล้ม
จังหวะนี้สองคะแนน
เรียบร้อยฮะขึ้นนำไปโฮเด้มครับสิบสี่ต่อแปดนะ
เรียบร้อยครับ อืม มีปัญหาครับจังหวะนี้สองคะแนน เรียบร้อยนิ่มๆครับ
เรียบร้อยฮะ เอาให้ฮะ
ต้องหาคนมาทำคะแนนช่วยนะครับจังหวะนี้ตามอยู่สี่คะแนนครับสำหรับเกน เจนไกออนนะครับ
ใช่ครับ
หุย
เฮ้ยได้อยู่นะขึ้นเลยฮะนายเห็นนะ
หุย โอ้โห เหมือนวันทูครับผมจังหวะเมื่อกี้
ใช่ครับนูบครับ
ส่งเองติดเอง
นูบถือว่าเป็นผู้เล่น เอส เอฟ ที่จมูกไวมากเก็บบอลแล้วเขารู้ว่าผิดดูผิดตำแหน่งขึ้นเลยฮะ
อ๋อ ขึ้นเลย
และนี่ฮะส่งมาอีกทีนายเห็ดส่งให้นูบ
เอาโล่งเลยครับ
แล้วยิงตามมาแล้วเอาแล้วครับแปดแต้มฮะ
อ้าว แปดแต้มครับ
อุ้ยเกือบครับ
แขนยักษ์นี่ครับ
โอ้ สไลด์มาเลยข้างในเห็นฮะ
ว่าไงครับสองคะแนนไม่ยิงครับ
โกโบชิเน่
ครับสองคะแนนจากทางเซนโดครับผม
ตามอยู่หกแต้มนะต้องตามไม่ได้สามเพลงฮะ ระวังนะตอนนี้คุณเอ้า
เฮ้ย ได้ครับมาแล้ว
steal ได้ครับได้ปลีกแล้วยิงเลย
ถ้าลงลูกนี้
ลงลง ไม่
ไม่ลงครับโอ้โห
ลงว่ะ สามแต้มแม่ไม่พอฮะแล้วเยียคูเก็บบอลได้ฮะ ทำให้ ไม่มีอะไรเกิดขึ้นในเพลงนี้
เรียบร้อยครับโอ้
ดังห้าลูกสิบแต้มมาจาก
นะครับ
อีคาคูฮะ
โอ้
ทำแต้มหลักเลยฮะ
ผมว่าเขาน่าจะเห็น stat เราเมื่อกี้แล้วเขาน้อยใจอยากได้อยากได้อีกด้านหนึ่ง
น้อยใจ จากอีกด้าน คือผมไม่ได้ทำได้แค่ assist นะ
เออเห็นแต่มี assist กับ rebound ไง
ก็ยัดแม่งเลยละกัน
อยาก ขอครับ นี่
เฮ้ย
โอ้โหเด้ง
โอ้ยไม่ลง rebound เองฮะเซนสเกะฮะ
โอ้โห เด้งออก
เอ้าโอ้โหดูว่าจะแอบยิง
ไม่ลงครับ
ไม่ได้ฮะ เกียร์คู่ rebound ได้ครับ รูมส่งมาโยกหนึ่งทีเอาต้องโดดเอ้า
เฮ้ย โอ้โห
นายเหยียดพลาดไปแต่นูมเก็บบอลได้ และ ดึงส่งจัดอีกหกลูกดังไปสิบสองแต้มมาโดยอีกาคูฮะ
เรียบร้อยครับโอ้ โห โอ้โห
โอ้โห ก็เอาเลยละกัน
นี่มันป๊อป stat ชัดๆ
โอ้โห
โอ้โห
โดดหลอกกับ rebound ฮะแล้วสามแต้มแรกมาแล้วสำหรับบริกครับ
แม่มา มามาช้าไปนิดนึงใช่
มาช้าครับ
น่าจะยิงไปร่วมห้าลูกนะ
วงมาแล้ววินมิวเรียบร้อยฮะ
โอ้ สี่วินาทีสุดท้ายครับกับเจ็ดคะแนนนี้โอ้โหโดนบล็อกครับผม บอลครับผม
แต่เตซึเกะฮะเอามาก่อนเลยฮะ เก่งมากเลยใช่ไหม เอามาเลยละกัน
ไอ้เปลี่ยนตัวหรือเปล่าเป็นมิสเตอร์เจมาหรือเปล่า
เฮ้ย มิสเตอร์เจลงแล้วฮะวันนี้ฮะ
อ้าว
เอาละฮะมิสเตอร์เจเกมเมอร์ฮะ ลงเป็นแมตช์แรกในวันนี้ฮะจับคู่กับนูบฮะ แล้วก็อีกาคูฮะ
นินจาครับผมจะเลือกเป็นลูคาว่าครับ
คือ
ส่วนบริกจะเป็นเอคามิในเกมนี้
ก็คือตัวเก่งก็แหละคือผมก็เลยจะบอกว่า ถ้าเปิดดูอันดับของจักรวาลอะ มิสเตอร์เจคือมากิอันดับหนึ่งของเซิร์ฟเวอร์ครับ ใช่ครับ
ฝากฝากพี่เก็บด้วยครับ ฝากพี่เก็บเข้ากระเป๋าให้ผมด้วยครับ เอาละครับมาดูครับในจังหวะแรกครับของเกมนี้เป็น เทสเกะเอ้ยไม่ใช่ครับเป็นอีคาคูครับผมที่เก็บบอลแรกไปได้ส่งมา มากิครับ โอ้แล้วนี่มันตัวหลอกส่งสองตัว
หนูดึงมา ส่งไปมิสเตอร์เจแล้วโยก โยกเอาเลยละกัน
ไม่ลงครับ
ลงยากครับ
แต่เก็บแต่เก็บได้อยู่ได้ยิงใหม่อีกทีครับ
อาจจะดึงเกียร์อยู่แล้วเรียบร้อยเลยหรือเปล่าครับสองแต้มแรก
โอ้โห
ของ Holdem gamimg นำขึ้นโดยนินจาฮะ อ้าวขอขอไปนูบนูบขอไปฮะ
นุบนุบ
แม่เขาเปลี่ยนตัวกันเลยผมหลงที
มาครับผมรู้เขาว่าไปทำอะไรใต้แป้นแล้วโอ้โหเข้าไปหลอกเซนเตอร์ครับผม
แล้วแบนดัง มิสเตอร์เจตบวืดไปฮะไม่โดนฮะ
เฟิร์สเลย
เสียงดังวืดฮะ
เดี๋ยวสิ สองคะแนนโล่งๆของมิสเตอร์เจครับผมขึ้นนำอีกครั้งหนึ่งเป็นสี่ต่อสองครับ
นี่ฮะมิสเตอร์เจ อันดับหนึ่งมาไม่ได้เพราะโชคช่วยนะฮะ คือฝีมือฮะ
จังหวะนี้สองคะแนนของลูคาว่าครับโดยนินจา
เอาคืน แสกหน้าเจว่ะ
ท่าเดียวกันเลยครับ <laughs> ตำแหน่งเดียวกัน
มุมเดิมๆฮะที่เล่นกันนะ ผมบอกเลยว่า
โอ้โหเรียบร้อยเอ้ยเด้งออกครับ
เอ้ย ไม่ลงแล้วโดน rebound ได้โดยนินจาครับ
แม่
แบ่งแต้มได้ถือว่าโชคดีนะ
มาแล้วครับสองคะแนนไม่ลงครับ
บริกไม่ลงครับ rebound ได้อยู่ฮะเตะเอา
เฮ้ยหลอกสวย หลอกแล้วเลย
เรียบร้อยครับลูกนี้นิ่มๆครับไปเลยครับ
สองคะแนนลูกเอาเนี่ย ชิงเหลี่ยมกันของเซนเตอร์เลยนะจนเพื่อนเขาต้องมาช่วยพอหุบมาช่วยเพื่อนก็ถ่ายออก
ใช่ครับ
แม่ เพที่สวยงามนะครับ
ส่งหรือเปล่าเอา
เอ้ยโอ้โห
มันอยู่ท้ายแม่คนเดียวไง
มันทำอะไรไม่ได้อะต้องต้องต้องเลือกต้องเลือกตบหนึ่งหรือสอง อ่าเสมอกันที่หกต่อหกคะแนนนะครับ ถือบอลโดยนินจาสองคะแนนลูกนี้ไม่ลงครับโล่งๆแม่
โล่งด้วยนะ
น่าเสียดายครับ มาที่มิสเตอร์เจส่งมาที่นูบครับจังหวะนี้เต็มมือครับเต็มมือครับ
ตบไปหนึ่งที
นินจาส่งมาที่บิกครับหลอกทีนึงเอ้าแต่ยังเก็บได้อยู่
เฮ้ย ส่งใครไป ไม่ลงนะเทสเกะเก็บได้อยู่
ไม่ลง เฮสกิ
เอาคิดว่าจะมาแผนเดียวกันเหรอ
แบ็คดังครับโอ้โห ก็ใช้แผนลูกเขาว่าไปอัดเซนเตอร์ครับ
ล่อฮะล่อล่อซื้อ
รอ รอแล้วออกว่าเอาแบ็คดัง แม่
ล้ม
เหมือนกันเบาเหมือนกัน
มาเอาเซนเตอร์เหมือนกันฮะ
เบาเซนเตอร์เหมือนกันครับ
คือแบบ ไปยัดเซนเตอร์นะครับตอนนี้
สงสัยเซนเตอร์ยุคใหม่ตั้งแต่รุนกันโดนหลอกแล้ว
เอ้า
โอ้โห
เจยิงแสกแบบกันแบบรบกวนรุนแรงลงครับ
เออ ยิงแบบฝืนๆเลยครับ
มาดูดิลูกว่าแล้วโดนฮะ
ลูกเขาว่า เหมือนจะโดนนะรอเลยครับ
รู้แบบยืนนิ่งเลยฮะ ซาร์อันติลูคาว่าไปหนึ่งบ้างครับนินจาซึมไปแล้ว
สองคะแนนของเซนโดไม่ลงครับ
rebound ได้โดยนี่ฮะอีอีคาคัว
อ๋อ
โยกส่งลง ไปเลยครับ
เรียบร้อยครับ ขึ้นนำครับ Holdem Gaming ครับสิบต่อแปดคะแนนจังหวะนี้ครับ
ยังไงสิ โยกดึงมาหลบอีกทียกยกแล้วส่ง
ยก
โอ้โห เอ้า
สองคะแนนโล่งๆเรียบร้อยครับ
เอาเลยแล้วกันบลิกเอาเลยแล้วกันถ้ายิงแบบคอขาดครับท่านี้
ขอเลย
ดาราเอเชียฮะท่านี้ฮะ
กระดึบเข้าไปยิง วิ
เฮ้ย
เกือบมาทันนะเมื่อกี้เกือบบล็อกทันนะ
ใช่ครับ
โอ้โหเดฟเกมมิ่งยังรักษาสกอร์ขึ้นนำของตัวเองได้อีกครั้งหนึ่งครับ จ้าครับ
เฮ้ย
หุยสวยงามมากครับโอ้โห
ป๋าเอา เจบอกไม่ให้หรอก
มิสเตอร์เจยังตามมาทันครับ
ล้ม ผมว่าอาจจะกดไม่ทันหรือเปล่าจากเมื่อกี้ฮะ
โอ้โหขึ้นนำเป็นสิบสี่ต่อสิบครับ Holdem Gaming ทิ้งห่างออกไปอีก สอง play แล้วครับตอนนี้
ใช่ฮะ
อุ้ย
เอา steal แบบราชันนะ
ทันครับ
มาแล้วครับเจโชฮะฉายแสงครับ ดูฮะดูไม่ได้เจยืนนะ
สองคะแนนครับ ไหลออกมาครับผมเก็บได้เลยเทนสุเกะครับ เอาแล้วครับ
ไม่กล้าจะเอา
อุ้ย โอ้โห
steal ข้างหลังแบบราชันนะ
แม่ เอาแล้วครับมิสเตอร์เจส่งมา
ส่งแบบราชันแล้วขึ้นเร็วเลย
เอาหัว ultimate
เก็บ ได้โดยเทสึเกะครับ
โอ้โหไม่ยอมครับรอจังหวะนี้อยู่ในใจครับผม
สวบเอ้า
โอ้เขาว่าไม่ลงครับ
ลูกเขาว่าสองลูกนะ
สองลูกแล้วนะแบบเนี้ย น่าเสียดายโดนบล็อกครับแม่
เอาเลยฮะ
โอ้โหเราเก็บได้โดยมิสเตอร์เจอีกครั้งหนึ่งครับ
โชว์เถอะ เอ้า
เรียบร้อยเลย
โคโมชิเดะ
หกคะแนนครับผม Holdem gamimg ขึ้นนำอีกสาม play แล้วครับตอนนี้ โอ้โหโดน steal อีกแล้วครับ
โอ้ สตีลแบบราชันนะลูกนี้ฮะ
แม่
ส่งมาส่งกลับ แล้วสตีลฮะ
โอ้โหโดยเอคามิครับ
โอ้โห
สองวินาทีสุดท้าย
อาจจะต้องยอมให้โยนบอลทิ้งเลยแล้ว